เป็นมากเกินกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่คนรัก เธอให้เพียงสัมผัสแต่ไม่ให้หัวใจ และฉันไม่ควรรักเธอ แต่เผยเธอไปแล้วจนหมดใจ ก็รู้ฐานะตัวเองเป็นใคร ยังจะคิดที่ใจเจ็บช้ำ เป็นมากเกินกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่คนรัก จะมีโอกาสหรือเปล่าที่เขาจะยอมให้คุณได้เป็นคนรัก ที่แท้จริงของเขา ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ที่เป็นมากกว่าเพื่อนแต่ก็ไม่ใช่คนรักคลุมเครือนะแล้วก็ไม่มีความชัดเจนคุณอยากรู้ว่าจะมีโอกาสไหมที่เขาจะเปิดใจหรือว่าให้โอกาสคุณได้เป็นคนรักที่แท้จริงของเขาสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยนะขอดูพลังงานหน่อยค่ะว่าพลังงานความรักพลังงานความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นยังไงในช่วงเวลานี้ ดูจากพลังงานต้องบอกเลยคุณไปกับเขาทุกที่ทำทุกอย่างเหมือนแฟนกันเลยนะใช่ไหมดูจากพลังงานต้องบอกเลยเขาทำทุกอย่างเหมือนคุณเป็นแฟนคนหนึ่งของเขา เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างจะไปไหนมาไหนทำอะไรคุยอะไรนะหรือว่าจะโทรคุยหรือว่าจะเดินทางไปไหนคือมันเหมือนแฟนกันเลยอ่ะเป็นมากกว่าเกินกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่คนรักแต่ทำตัวเหมือนแฟนกัน ทำเหมือนแฟนกันนะใกล้ชิดกันไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเวลาคุยกันแทบทุกวันนี่คือพลังงานความรักของคุณหรือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะทีนี้ขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะว่าเขามีโอกาสที่จะเปิดใจให้คุณได้เป็นแบบตัวจริงอ่ะเป็นแฟนตัวจริงให้กับเขาหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ดูจากพลังงานต้องบอกเลยว่าคนที่คุณคุยอยู่หรือเพื่อนคุณนั่นแหละนะคะที่เป็นมากเกินกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่คนรักเนี่ยดูจากพลังงานต้องบอกว่าเอาจริงๆเขารู้สึกดีกับคุณมากนะแต่เขาดูกลัวๆดูเกรงๆนะหรือว่าอาจจะยังคงรักอิสระอยู่นะยังคงไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยแน่ใจในการพัฒนาความสัมพันธ์กับใครคือดูเหมือนกับว่าเขายังมีกำแพงเล็กๆมีกำแพงบางอย่างอยู่ในความรู้สึกของเขาอะนะขอดูพลังงานหน่อยค่ะมีโอกาสที่เขาจะให้คุณเป็นตัวจริงหรือเปล่าขอดูพลังงานหน่อย ดูจากพลังงานต้องบอกว่าถามว่ามีโอกาสที่เขาจะให้คุณเป็นตัวจริงไหมต้องบอกว่าโอกาสที่เขาจะให้คุณเป็นตัวจริงเนี่ยพอมีอยู่บ้างพอมีแสงสว่างอยู่บ้างแต่คุณอาจจะต้องพยายามมากกว่านี้นิดนึงนะ